ครับสวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกที่ติดตามชมคลิป tana on tour ก็สำหรับคลิปนี้ผมอยู่ที่ พระธาตุเจดีย์ของวังสะพุงนะครับที่ใหญ่ที่สุดในอำเภอวังสะพุงก็ จะเป็นพระธาตุแห่งนี้นะครับ ของ อยู่ที่วัดวังสะพุงพัฒนารามนะครับสำหรับพระธาตุเจดีย์วังสะพุงนะครับผมไม่ทราบว่าชื่อเป็นทางการชื่อว่าอะไรนะครับแต่ว่า สำหรับวันนี้ ตลอดระยะเวลาในการก่อสร้าง 2-3 ปีล่วงมาแล้วนะครับ ผมคิดว่าเพิ่งสร้างเสร็จนะแต่ว่า อาจจะยังไม่ให้พี่น้องประชาชนขึ้นไปเที่ยวชมหรือว่าขึ้นไปนมัสการ บนพระธาตุนะครับ เพราะฉะนั้นเบื้องต้นผมก็จะลองเข้าไปดูนะครับว่า สร้างเสร็จแล้วมีความสวยงามขนาดไหนนะครับสำหรับพระธาตุแห่งนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ตอนนี้ผมก็เนี่ยอยู่บริเวณลานนอกวัดแล้วครับ ตอนนี้ก็เรามาอยู่ที่หน้าพระธาตุแล้วนะครับผม น่าจะยังปิดไว้อยู่นะครับไม่ให้ ประชาชนเข้าไปดูนะครับแต่ว่าผมจะลองเข้าไปสำรวจ รอบๆบริเวณพระธาตุนี้ก่อนนะครับว่า
รอบ รอบไม่ต้องเข้าไป
จะสามารถขึ้นไปได้กี่ชั้นนะครับ
เฮ้ยไม่ต้องขึ้น
เดี๋ยวพ่อจะลองเดินเข้าไปดูก่อนนะ อันนี้จะเป็นบริเวณวัดวังสะพุงพัฒนารามก็จะเป็นตึกเรียนของเมรุนะครับ ตรงด้านซ้ายมือก็จะเป็นเมรุพระเมรุมาตรนะครับแล้วก็ ด้านขวาซ้ายมือตรงด้านหน้าของเราก็จะเป็น อาคารหรือศาลาอะไรสักอย่างหนึ่งตรงนี้ก็จะเป็น แนวของการสร้างกำแพงตรงด้านนี้นะครับ สร้างกำแพงรอบๆพระเจดีย์แห่งนี้นะครับ ก็จะมีประตูนะครับ สีแดงเลยตอนที่ผมมาครั้งแรกนั้นยังไม่เสร็จนะ
ไม่มี
ยังไม่เสร็จเลยนะครับตอนที่ผมมาครั้งแรกนะ
เหมือนแบบไม่มีเลย
อันนี้ก็ ปูแล้วนะครับปูกระเบื้องแล้วล่ะ ก็เบื้องต้นก็สามารถมาเที่ยวชมได้นะครับก็จะมีไม้กวาดเนี่ยด้านหน้านะ สวยงามนะครับตรงด้านนี้ก็
น้องกวางให้น้องกวาง
ตอนนี้จะเป็นมีไม้กวาดอยู่ ครับอันนี้ก็จะเป็นทางขึ้นนะครับทางขึ้นมีสองทางก็คือ ขึ้นทางด้านซ้ายมือและขึ้นทางด้านขวามือนั่นเองนะครับ อันนี้จะเป็นเข้าไปสู่ภายในอาคารด้านในตัวนี้เราจะไม่เข้าไปนะครับ
มันเข้าไม่ได้
เราจะเดินเข้าไป ด้านบนนะครับ โอ้เหนื่อยนะ อันนี้ก็เก็บให้ สมาชิกได้ชมนะครับ
กำแพงสวยจังนะ
สวยงาม สวยงาม ครับอันนี้ก็จะเป็น บริเวณด้านบนละเดินขึ้นมา ลมเย็นดีนะครับจะเป็นบริเวณชั้นแรก
นี่พ่อมาดูตรงนี้สิมีคนบอก
นะครับ ไหน อ๋อนั่นเขากำลังก่อสร้างทำขอบอยู่ทำ ถมดินตักดินนะครับปรับแต่งดินให้เรียบเสมอ เพื่อที่จะทำเป็น น่าจะเป็นรั้วนะครับ แล้วก็จะเดินขึ้นไปต่อนะครับ อันนี้ก็
อุ๊ยทำไมมันมีแบบ
เป็นพระธาตุสร้างมาประมาณสัก3 ปีแล้วนะครับ สำหรับพระธาตุแห่งนี้ก็ผมว่าน่าจะสร้างมา3 ปีแล้ว
ตรงนี้
อันนี้ก็จะเป็นพระธาตุชั้นที่2ก็จะเป็นห้องโล่งนะครับ ห้องโล่งด้านในมีจะทำเป็นสถาปัตยกรรมต่างๆนะครับ แต่ว่าน่าจะปูพื้นแล้วนะครับ โอ้ข้างในนี่สวยงามมากน่าจะเป็น ห้องที่สวยงามนะครับมีปูพื้นอย่างดีเลย
ห้องสวยแดง
ไฟอะไรก็ทำไว้อย่างสวยงามแล้วครับ สวยงามนะครับภายในพระธาตุแห่งนี้ องค์พระธาตุเจดีย์มีระบบไฟเดินไว้เรียบร้อยแต่ก็ ยังไม่แล้วเสร็จนะครับอันนี้ก็ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนนะครับ มองเห็นสี่ทิศนะครับ โอ้สุดยอดเลย บริเวณวัดก็ถือว่าการก่อสร้างก็ล้ำหน้าไปเยอะ ล้ำหน้าไปเยอะเลยไปเดี๋ยวเราจะ ขึ้นไปด้านบนต่อนะครับ โอ้สุดยอดเลยอันนี้ก็จะเป็น เสาสัญญาณ
พ่อตรงนี้มีทางขึ้น
นี่ไงเนี่ยเราจะขึ้นไปตรงนี้
อะไรอ่ะ
เนี่ยมี ด้านบนนี่แหละ
นี่ล้อที่
นะขึ้นมา
ว่าเนี่ย
ระวังนะ ค่อยๆเดินขึ้นไปอันนี้จะเป็นชั้นด้านบนนะครับชั้นด้านบนของพระธาตุ
เป็นไงวิธีตั้งกล้อง
อะไรนะ
เป็นไงวิธีตั้งกล้อง
กิมบอล โอ้สวยงามนะครับทาสีแล้วนะครับ
พ่อตรงนี้ก็มีอีก
สวยเลยนะ สวยเลยมองแบบโอ้โหนี่ สวยงามมากเลยแล้วก็จะมี
นี่สูงมากเลยอะกลัว มันสูงอ่ะ
ข้างในก็สามารถเข้าไปได้แต่ว่าประตูน่าจะปิดนะครับ
นี่ประตูใหญ่มากเลย
ประตูเข้าไปชั้นบนสุดน่าจะเป็นที่เก็บอัฐิอะไรหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะครับ
พ่อประตูใหญ่มาก เขาก็ทำสิ่งก่อสร้าง
เราจะมองเห็น วิวของอำเภอวังสะพุงได้รอบเลยนะครับเห็นไหม
ชั้นบน
วิววังสะพุงเราก็จะมองเห็นได้รอบเลยแล้วก็ เห็นนะครับของเมืองวังสะพุง อันนี้จะเป็นวังสะพุงทิศตะวันออกนะครับอันนี้นะ ส่วนด้านนี้ก็เป็นวังสะพุงทิศใต้นะครับทิศใต้อะไร
เมื่อกี้เจลีตกใจนกมันขยับปีก
อันนี้ก็จะเป็นโซนด้านนี้ก็จะเป็นทิศตะวันตก ก็สวยงามนะครับพระธาตุ ใหญ่มากเลยครับโอ้
โอ้ข้างหลังมันมีประตูแต่มันปิด
เราอยู่บนชั้ นบนสุดแล้วครับแต่เจดีย์แต่ยอดเราไม่สามารถขึ้นไปได้ ธาตุเราก็ไม่สามารถขึ้นไปได้นะครับ
มันไม่มีบันไดให้ขึ้นแล้วมันสูงเกิน
สวยงาม สวยงามมากครับ
ดูเห็นบน
อันนี้ด้านล่างนะครับเขาจะเป็นแนวทำกำแพง
อ้อตรงนู้นมีอะไรไม่รู้ด้วย
สวยงามนะครับ พระธาตุวังสะพุง สถาปัตยกรรมที่เป็นสถาปัตย์แบบร่วมสมัยนะครับ
ตรงทางเข้ามันก็จะมี
สถาปัตย์ร่วมสมัยมากเลย
ก็ทางเข้ามันมีสิ่ง
แต่ว่านี่น่าจะเข้าไม่ได้นะ
เข้าไม่ได้
เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปดูก่อน ข้างใน พอเข้าไม่ได้จริงๆนะครับ
บอกแล้วมัน
ล็อกไว้เลย ล็อกไว้นะครับ
เออเหอะออกมา เข้าไม่ได้
สวยงาม สวยงามมากครับอันนี้เราก็อยู่
สวยงามมากแต่แดดร้อนมาก
โอ้โหนี่ ก็เดินขึ้นมาครับข้างบนพระธาตุนี่จะเป็นประตูเลยนะ ประตูเข้านะครับของพระธาตุ แล้วก็ อันนี้เราเดินรอบแล้วนะเราเดินรอบพระธาตุแล้ว ครับอันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับการเที่ยวชมพระธาตุของเรา แล้วก็จะเดินลงนะครับเดินลงไปเดินลงไปแล้ว
งู
เพราะว่ามันอยู่ใกล้แล้วมันถ่ายลำบาก อยู่ใกล้แล้วถ่ายลำบาก
โอ๊ยตรงนี้มันมีไม้กวาดด้วย พ่อตรงนี้มีไม้กวาด
ไปลงไป
ไปสิ
ครับก็ถือว่าสุดยอดนะครับผมสำหรับวันนี้ได้มาเที่ยวชมพระธาตุกัน
ปวดแขน
ก็สวยงามนะครับ
ไม่
โอ้สุดใหญ่มากนะครับใหญ่จริงๆมองเห็นโน่นในระดับไกลหลาย เป็น10 กิโลเมตรก็ยังมองเห็นนะครับยอดพระธาตุของแห่งนี้นะครับของวังสะพุงแห่งนี้
สูงมากเขาทำไปได้ยังไง
สูงใหญ่สวยงามนะครับทันสมัยนะครับ
เขาทำสูง
ของวังสะพุงนะครับ
ยังไง
ยังไงต้องขอขอบคุณสมาชิกที่ติดตามชมเดี๋ยวเราค่อยไว้เจอกัน ไปนะครับแล้วก็
พ่อจะไปริมน้ำโขง
เก็บภาพบรรยากาศอะไรนะ
ไปริมน้ำโขงกัน
ไปริมน้ำโขง
ใช่
เดี๋ยวครั้งหน้าก่อนเราจะ ไปเที่ยวไอ้ เขื่อนภูหลวงดีกว่าไปนั่งแพนะ
คือ
เขื่อนภูหลวงไปนั่งแพกัน
อุ้ยพ่อเสียงวู้มาจากไหน
อะไรอย่างนี้นะ
กี้ได้ยินเสียง